ลั่นงานอีกหนึ่งคันครับ กับ JAECOO หกT EV SUV ไฟฟ้าตัวใหม่ของ JAECOO ที่เพิ่งเปิดราคาที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า ไปหมาดๆทำเอาบูธ Omoda and JAECOO คนล้นเลยครับ เพราะไปดูคันนี้กันโดยเฉพาะแถมราคาก็เร้าเหลือเกิน บอกก่อนครับว่าค่าตัวของ JAECOO หกT EV คันนี้ เปิดไว้ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่จำกัดแค่เพียง สองร้อยห้าสิบ คันเท่านั้นนะ รถคันนี้มากับตัวถัง wide body ทรงออกกล่องๆ ซึ่งเป็นทรงที่มาแรงที่สุดในไทยตอนนี้เลย สัดส่วนรถมีความกว้าง พันเก้าร้อยสิบหก มิลลิเมตร ความยาวตัวรถ สี่พันสี่ร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร และมีความสูง พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร ขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ ใช้มอเตอร์ สอง ตัวนะ มากับแบตลิเธียม หกสิบเก้าจุดเจ็ดเจ็ด กิโลวัตต์ วิ่งใช้งานได้ สี่ร้อยสิบแปด กิโลเมตร เข้าไปดูภายในกันครับ คันนี้ภายในตกแต่งได้เรื่องเลย การดีไซน์ส่วนใหญ่เป็นแบบสี่เหลี่ยม ตัดกับความโค้งนิดๆ หน้าจอกลางมีขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว พร้อม wireless charger พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ครับ ส่วนเบาะคนขับอะปรับไฟฟ้าได้ หก ทิศทางนะ เบาะคนนั่งอาจจะปรับได้ สี่ ทิศทาง และจากที่ลองนั่งเบาะหลังดูอะถือว่าโอเคมากครับ นั่งสบายไม่ได้แย่อะไรเลย ด้านหลังเนี่ยพื้นที่เก็บของก็มีแบบเหลือๆ แถมกล่องท้ายรถอะก็เก็บได้เหมือนกัน ย้ำอีกทีครับว่าคันนี้ราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท เฉพาะ สองร้อยห้าสิบ คันแรกเท่านั้นนะ แนะนำให้รีบไปจับจองหรือลองขับที่บูธ Omoda and JAECOO ด่วนๆครับ ส่วนอันเนี้ยแถมให้หน่อยครับกับ Omoda สี่ รถอีกหนึ่งรุ่นที่ Omoda จะส่งเข้าประกวดในไทยปีหน้า แต่คันนี้ยังเป็นรถต้นแบบอยู่ น่าจะยังไม่final ครับ